คิดดี พูดดี ทำดี ไม่เครียด ไม่ทุกข์ สุขตลอดชีวิต 5. วิธีวิเคราะห์คนให้เป็น วิธีวิเคราะห์คนให้เป็น รู้เขารู้เรา ลบ100ครั้ง ชนะ100ครั้ง คนจะรวยได้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ดูคนออก บอกคนได้ ใช้คนเป็น การที่คุณจะทำธุรกิจใดๆก็ตาม ผู้ร่วมงานถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะวันหนึ่งที่องค์กรเติบโต คุณจะต้องการคนเข้ามาช่วยงาน คุณจะต้องเลือกทำงานที่สำคัญ แล้วให้คนอื่นที่เก่งและดีเข้ามาช่วยให้องค์กรหรือทีมของคุณเติบโต ผมบอกได้เลยว่าคนเก่งหาไม่ยาก แต่คนที่เก่งด้วยดีด้วย และยิ่งไปกว่านั้น มีใจให้กับงานของเรา คนแบบนี้เราต้องตามหา แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า คนไหนคือคนที่ใช่ เคล็ดลับวิธีดูคนมีดังนี้ หาข้อมูล หาข้อมูล ถ้ามีใครสักคนต้องการร่วมงานกับเรา เขาจะพูดให้ตัวเองดูดีอย่างไรก็ได้ จริงไหม จึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะตรวจสอบที่เขาพูดมาทั้งหมดนั้น เป็นความจริงหรือไม่ คุณอาจจะลองสอบถามคนรู้จัก เช็คจากที่ทำงานเก่าของเขา หรือทุกวันนี้ยิ่งตรวจสอบง่ายขึ้นไปอีก ด้วยการลองพิมพ์ชื่อของเขาลงไปใน Google แล้วดูว่ามีข้อมูลน่าสนใจปรากฏอยู่หรือเปล่า ดูที่แววตา ดูที่แววตา คนไม่พูดความจริงจะไม่จ้องตา เวลาพูดอะไรมักจะหลบสายตา ลอกแลก แววตาไม่นิ่ง เหมือนคิดหาเรื่องจะพูดตลอด แต่การไม่กล้าสบตา มีหลายแบบ บางทีเขาอาจจะประหม่าจนไม่กล้าสบตาก็มี คุณต้องแยกให้ออก คุณสมบัติของคนที่เราควรร่วมงานด้วยดังนี้ คุณสมบัติของคนที่เราควรร่วมงานด้วยดังนี้ ฝันใหญ่ ฝันใหญ่ คนฝันใหญ่เขาจะคิดใหญ่ กล้าคิดกล้าทำ ที่สำคัญไม่จู้จี้จุกจิกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไร้สาระ คนแบบนี้จะช่วยให้งานเดินหน้าได้เร็ว คิดบวก คิดบวก คนคิดบวกจะเป็นคนอารมณ์ดี คนคิดบวกจะทำให้องค์กรมีความสุข ความสุขมีผลต่อกำลังใจของทีมงาน องค์กรที่สำเร็จจะเต็มไปด้วยผู้คนที่คิดบวก ตรงต่อเวลา ตรงต่อเวลา คุณสมบัตินี้ถือว่าสำคัญมาก คนที่ตรงต่อเวลาจะมีความรับผิดชอบสูง มีระบบการจัดการงานที่ดี ตรงกันข้าม คนไม่ตรงต่อเวลาจะไม่วางแผน คุณรู้ไหมว่าการผิดนัดหรือไปสายอาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างคาดไม่ถึง และถ้าเป็นธุรกิจผม การจะร่วมงานกับใครสักคน ผมจะต้องดูด้วยว่าเขาพร้อมหรือไม่ โดยมีการแบ่งประเภทดังนี้ 1. คนที่มีชีวิตกำลังขึ้น คนที่มีชีวิตกำลังขึ้น คุณสามารถชวนเขามาร่วมงานได้ แต่อย่าไปคาดหวังมาก เพราะเขากำลังรุ่ง เขากำลังประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ทำอยู่ เขายังไม่สนใจทำอย่างอื่น ขอให้เชิญชวนลักษณะของพันธมิตร หรือเป็นสายสัมพันธ์กันในระยะยาว 2. คนดวงตก คนดวงตก เช่นป่วยหนัก อุบัติเหตุ บ้านไฟไหม้ คนกลุ่มนี้เขากำลังมีสภาพจิตใจไม่ดี ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น เราไม่จำเป็นต้องรีบชวน เราต้องไปช่วยเหลือเขาก่อน ต้องให้กำลังใจ ดูแล ช่วยเหลือ เท่าที่จะทำได้ 3. คนที่เคยรุ่งแต่ตอนนี้ร่วง คนที่เคยรุ่งแต่ตอนนี้ร่วง คนประเภทนี้ดีเพราะเก่งมีประสบการณ์ ตอนนี้เขามีเวลา อยากหาอะไรทำอยู่แล้ว ตัวอย่างคนกลุ่มนี้เช่น นักขายที่เคยมียอดขายสูง แต่ยอดขายตก ผู้บริหารที่ถูกลดเงินเดือน ถูกลดตำแหน่ง คนที่กำลังมีหนี้สินเป็นต้น วิธีสังเกตคนกลุ่มนี้ว่าเขากำลังร่วงอยู่หรือไม่ ดูไม่ยากครับ เช่น เคยโทรหาง่ายๆ แต่ช่วงนี้โทรไม่ติด เคยเห็นตามงานสังสรรค์ แต่หายหน้าไป เดินไปที่ไหนมักไม่อยากให้ใครทัก มีอาการหลบเลี่ยงผู้คน เป็นต้น 4. คนชีวิตราบเรียบทำงานประจำ คนชีวิตราบเรียบทำงานประจำ คนกลุ่มนี้ก็ดีเหมือนกันครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าเขาจะตัดสินใจช้า เพราะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้คิดตัดสินใจอะไร นอกจากชีวิตเขาราบเรียบเป็นปกติดี เราจึงต้องให้เวลาในการพิจารณา อย่าด่วนใจร้อน อย่าเร่งเขา เราต้องให้ข้อมูลอย่างละเอียดให้มากที่สุด เพื่อที่เขาจะได้นำไปประกอบการตัดสินใจ การวิเคราะห์คนได้ดูคนเป็นถือเป็นคุณสมบัติของคนที่ร่ำรวย เพราะเขาจะรู้ว่าคนแบบไหนน่าดึงมาร่วมทีม และคนแบบไหนควรอยู่ห่างๆเอาไว้ครับ